สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเช้าเช้าเล่าเรื่องดวง เลขเด่นเสริมดวงประจำวันกับแม่มดหน่องนะคะ วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เป็นวันคริสต์มาสนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะ ขอให้ มีโชคมีลาภนะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ เอาละวันนี้สีมงคลนำโชคนะคะ จะมีสีฟ้าสีแดงและสีชมพู เลขเด่นประจำวันนี้จะมีเลขหนึ่ง เลขหก เลขศูนย์ เลขห้า และเลขเก้า เมื่อจัดเป็นชุดสามตัวได้ดังนี้นะคะ หนึ่งหกศูนย์ หนึ่งหกห้า หนึ่งหกเก้า หกศูนย์ห้า หกศูนย์เก้า ศูนย์ห้าเก้า ศูนย์ห้าหนึ่ง ห้าเก้าหนึ่ง ห้าเก้าหก และ เก้าหนึ่งศูนย์ เมื่อจัดเป็นชุดสองตัวได้ดังนี้นะคะ หนึ่งหก หนึ่งศูนย์ หนึ่งห้า หนึ่งเก้า หกศูนย์ หกห้า หกเก้า ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า และ ห้าเก้า สำหรับสื่อนำโชคและเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์สื่อนำโชคจะมาจากอายุพ่ออายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของพ่อ หากคุณพ่อคุณไม่อยู่และอายุสุดท้ายของท่าน มันทำบุญทำกุศลอุทิศบุญให้กับดวงวิญญาณท่านด้วยนะคะ และนอกจากนี้คนวันอาทิตย์จะฝันแม่น ตีเลขจากความฝัน ฝันถึงใครซื้ออายุคนนั้น ฝันถึงรถฝันถึงบ้านฝันถึงเลขอะไรซื้อเลขนั้นได้เลย สำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ หนึ่งแปดสี่สามสอง ท่านที่เกิดในวันจันทร์สื่อนำโชคจะมาจากสี่ตัวท้ายบัตรประชาชน เลขบัตรประจำตัวพนักงานในกรณีที่คุณเป็นพนักงานบริษัทและนอกจากนี้อายุคนรัก อายุเต็ม อายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของคนที่คุณรักนะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันจันทร์ หกแปดหนึ่งเก้าสอง ท่านที่เกิดในวันอังคารสื่อนำโชคจะมาจากสี่ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำ และนอกจากนี้นะคะ ทะเบียนรถ รถที่คุณนั่งเป็นประจำ รถที่เป็นชื่อคุณ ถ้ามีหลายคัน คันที่ถูกเฉี่ยวชนหรือกำลังเข้าซ่อมคือสื่อนำโชคค่ะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวง เจ็ดหนึ่งสี่ห้าเก้า ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวัน สื่อนำโชคจะมาจากอายุแม่ อายุเต็ม อายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของแม่ หากคุณแม่คุณไม่อยู่และอายุสุดท้ายของท่าน มันทำบุญทำกุศลอุทิศบุญให้กับดวงวิญญาณท่านด้วยนะคะ และนอกจากนี้เลขที่บัตรคิวนะคะ ช่วงนี้ถ้าไปโรงพยาบาล เลขที่บัตรคิวรอหมอ รอรับยารอฉีดวัคซีน หรือเลขที่บัตรคิวธนาคาร คือสื่อนำโชคของคุณค่ะ และนอกจากนี้เลขสลิปเงินทำบุญกับโรงพยาบาลนะคะ ก็เป็นสื่อนำโชคของคนวันพุธกลางวัน สำหรับเลขเด่นเสริมดวง สองศูนย์สามหกหนึ่ง ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืน สื่อนำโชคจะมาจากคนท้อง ตามเลขถามเลขกับคนท้อง หรือถ้าคุณตั้งท้องอยู่อายุของคุณคือสื่อนำโชค และนอกจากนี้ สองตัวท้าย สามตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำ ก็เป็นสื่อนำโชคของคนวันพุธกลางคืน เลขเด่นเสริมดวง หนึ่งสองสามสี่เจ็ด ท่านที่เกิดในวันพฤหัส สื่อนำโชคจะมาจากเลขที่บ้านนะ ก่อนซื้อก่อนเสี่ยงอุทิศบุญให้เจ้าที่เจ้าทางท่านก่อนนะคะ และนอกจากนี้หากคนวันพฤหัสมีบูชาพระราหู เลขล็อตเลขเหรียญพระราหูก็เป็นสื่อนำโชคของคุณนะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันพฤหัส เก้า หนึ่งสองแปดสี่ ท่านที่เกิดในวันศุกร์นะคะสื่อนำโชคจะมาจากสลิปเงินทำบุญเลขเงินรวมบุญต่างๆนะคะบุญกฐินผ้าป่าบุญวัดบุญโรงพยาบาลบุญมูลนิธิต่างๆถ้ามีการโอนเงินไปเลขสลิปคือสื่อนำโชคของคุณและนอกจากนี้หากคนวันศุกร์มีกุมารมีตาไข่เลขธูปตาไข่เลขล็อตองค์กุมารนะคะก็เป็นสื่อนำโชคของคุณนะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวง ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า แปด ท่านที่เกิดในวันเสาร์ค่ะสื่อนำโชคจะมาจากเลขที่บ้านเลขที่ห้องเลขที่คุณอยู่อาศัยเลขที่ร้านค้าสำนักงานที่คุณค้าขายหรือทำงานอยู่นะคะและนอกจากนี้นะคะเห็นทะเบียนรถที่เกิดอุบัติเหตุนะคะไม่ว่าจะเป็นในทีวีหรือขณะที่คุณเดินทางไปทำงานหรือไปธุระนะคะเลขเลขทะเบียนรถที่เกิดอุบัติเหตุอาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณค่ะสำหรับเลขเด่นเสริมดวง หนึ่ง หก เจ็ด สี่ แปด นะคะวันนี้แม่มดหน่องขออวยพรทุกท่านโชคดีกับสื่อนำโชคเลขนำโชคเลขเด่นประจำวันนะคะเฮงเฮงปังปังรวยรวยรับคริสต์มาสและปีใหม่นี้นะคะสวัสดีค่ะ